ครับกราบสวัสดีครับ วันนี้ sawang Talk จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังครับเชิญติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ วงการศึกษานะครับ ในกรณีนี้เนี่ยข่าวดังมากเกี่ยวกับ เรื่องของแพทย์หญิงท่านหนึ่งที่กล่าวว่าตัวเองเนี่ยได้ไปจบมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ผมเองอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองนะฮะให้ฟังนะครับ ผมเองจบระดับวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าเก้าธนบุรีระดับปริญญาโทมาแล้วนะครับ ซึ่งการเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยโอเคมันเป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ ซึ่งจะต้องมีการเก่งเรื่องคณิตศาสตร์ หลักการคำนวณภาษาอังกฤษอย่างนี้แน่นอน แต่พอมาถึงเรียนปริญญาโทเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ advance ขึ้นไปในขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น Mechanics of Solid การเรียน วิศวกรรมโยธาเนี่ยก็จะมี advance ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นกลศาสตร์การคำนวณนะครับเรื่องของการ solve problem ต่างๆ โดยใช้หลักของพลังงานอะไรต่างๆเข้ามา ซึ่งเป็นหลักคณิตศาสตร์ชั้นสูงเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเรียนปริญญาเอกเนี่ยก็หลังจากจบปริญญาโทไปแล้วก็เรียนปริญญาเอก ซึ่ง จะต้อง เรียกว่าจะเรียนด้วยทุนส่วนตัว หรือจะเรียนด้วยทุนของ รัฐ scholarship อะไรต่างๆที่คุณได้ไปขอมาก็แล้วแต่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ผู้ที่เรียนปริญญาโทเนี่ยก็จะเรียน advance ขึ้นมาจากปริญญาตรีหลังนั้นผู้ที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยก็จะเรียน advance เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็มีบางตัวที่ต้องกลับไปเรียนกับปริญญาโทบางตัวนะครับ หรือว่า อาจจะไปบางตัวที่ซ้ำกันนะฮะ ซึ่งมาเรียนปริญญาเอกไปแล้วก็ไปทำ thesis ในเรื่องของอะไรต่างๆ ที่มัน advance ขึ้นไปนะครับ ภาษาอังกฤษแน่นอน นะครับต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในกระบวนการศึกษานะครับ เนื่องจากเราต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารในระดับ worldwide ในเรื่องของการตีพิมพ์เผยแพร่ งานวิจัยของเรานะครับ ซึ่งผมเรียนในปริญญาโทเนี่ยก็จะมีงานวิจัยในระดับหนึ่งที่จะต้องตีพิมพ์ ในระดับ ระดับชาติหรือระดับนานาชาติก็แล้วแต่นะครับ อย่างน้อยหนึ่งฉบับ ผมก็ตีในวารสารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าธนบุรีนะครับ แล้วก็บางเพื่อนบางคนก็ไปตีพิมพ์ใน วารสารงานวิจัยแห่งชาตินะครับ แล้วก็เมื่อเรียนระดับปริญญาเอกเนี่ย อันเนี้ย ก็จะมี อะไรที่ค่อนข้างจะเข้มงวดขึ้น อย่างเช่นคุณจะต้องไป เรียน ใน ในต่างประเทศหนึ่งปีนะฮะแล้วก็ ทำวิทยานิพนธ์ ภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็ทำ วิจัยและตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งผลงานหรือสองงานอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อจบหลักสูตร ปริญญาเอกแล้วเนี่ย ท่าน อาจจะได้โอกาสมาเป็นอาจารย์นะครับ เมื่อเป็นอาจารย์นั่นแหละ ท่านถึงจะเข้าสู่กระบวนการที่ได้เรียกว่าเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ หรือศาสตราจารย์นะครับ เราก็จะแยกออกเป็นฝ่ายวิชาการและฝ่ายปฏิบัติงานหน้างานเนี่ยนะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์เนี่ยจะใช้เป็นผู้คุณวุฒินะทรงคุณวุฒิในในสายขาวิชาการต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้น เพราะมหาวิทยาลัยนะน่าจะ ใช้ ในการ เอ่อเป็นโปรไฟล์ของของมหาวิทยาลัยนะครับในการสอน เพราะฉะนั้นถ้าออกไปทำงานเนี่ยก็จะไม่มี เรื่องของตำแหน่งนี้ให้นะครับ มันมีสอง part part ที่เป็นวิชาการ part ที่เป็นนั้นปฏิบัติงานนะครับ ก็จะแยกกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ประสบการณ์ อันนี้ด้านของวิชาการก็จะแล้วแต่จะรวมกันบางครั้งด็อกเตอร์ แต่ด็อกเตอร์ทางเนี้ยไปได้แค่ด็อกเตอร์ไม่มี ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีรองศาสตราจารย์ไม่มีศาสตราจารย์ไม่มี แต่ถ้าทางเนี้ย ก็จะมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ แล้วก็สามารถไปได้ทั้ง ภาคี สามัญ แล้วก็วุฒินะครับ แต่ทางเนี้ยก็ เป็นได้แค่ด็อกเตอร์เต็มที่ แล้วก็เป็น ภาคี สามัญวุฒินะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเล็กๆในในหลักที่ผมเคยได้ทราบมาจากท่านอาจารย์ที่เคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าสมมติจะได้รับตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์เนี่ยนะฮะก็คือ จบด็อกเตอร์ทำงานในมหาวิทยาลัย อย่างน้อย ห้า ปีก็จะได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์เนี่ยโดยอัตโนมัติตามประสบการณ์ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นรองศาสตราจารย์เนี่ยก็ต้องทำงานทำงานวิจัยนะครับทำวิจัยอาจจะต้องทำคะแนนสัก ในตีพิมพ์ในวารสาร ต่างๆว่าจะเป็นในประเทศไทย ในต่างประเทศครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะได้คะแนนนะพูดนะในคะแนนประเทศไทยเนี่ยตีพิมพ์หนึ่งครั้งได้ห้าคะแนนสมมติ top minimum คือถ้าคุณจะได้เป็น รองศาสตราจารย์เนี่ยต้องได้คะแนนห้าสิบคะแนนนะ คุณก็ต้องทำคะแนนสะสม อย่างเช่นตีพิมพ์บริษัทนี้ได้ห้าคะแนนตีพิมพ์ขนาดนานาชาติได้สิบคะแนนคุณก็ตีพิมพ์ไปเรื่อยจนฝ่ายได้ครบห้าสิบคะแนนหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะได้เลื่อนขั้นเป็น รองศาสตราจารย์นะครับหลังจากรองศาสตราจารย์ไปแล้วเนี่ย คุณก็ต้องโละของเก่าทิ้งให้หมดเลยเอาใหม่ตั้งต้นใหม่ไอ้ห้าสิบคะแนนไม่เอาทิ้งไปเลยเริ่มใหม่อาจจะเป็นห้าสิบคะแนนก็ลองเติมตีพิมพ์ตีพิมพ์ตีพิมพ์จนถึง ห้าสิบคะแนนเอาโละใหม่ ได้แล้วได้รองศาสตราจารย์แล้วอาจจะห้าปีสิบปีไม่รู้คราวนี้เริ่มเป็น รองศาสตราจารย์เนี่ยก็จะต้องต่อยอดไปเป็นศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นี่ก็จะยากหน่อยเพราะต้องตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ ในระดับนานาชาติ International Journal of อะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะ มีผู้ที่ใช้เราเป็น หลักฐานอ้างอิงในคะแนนต่างๆเยอะแยะโอ้โหผู้ช่วย ศาสตราจารย์นี่ได้ยากมากนะครับเผลอๆแก่เลยเรียกว่าต้องเป็น professor นี่จะต้องแก่มากเพราะว่าต้องมีเหมือนอาจารย์ปู่เลยนะครับตรงนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะไปได้เป็นศาสตราจารย์ง่ายๆอย่างท่านแพทย์เนี่ยไม่ได้นะครับไม่มีทางผมเนี่ยอยู่ในวงการการศึกษามาพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบปริญญาเอกแต่ผมก็เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการศึกษาผมจบปริญญาโทวิศวกรรมโยธาในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยผมก็ได้มีท่านอาจารย์ระดับรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศาสตราจารย์อาจารย์ที่สอนมาอาจารย์ดรสมชาย ชูชีพสกุลศาสตราจารย์ชัย ศาสตราจารย์ดรชัยจาตุรัตน์กุลเนี่ยอาจารย์ของผมนี่ระดับศาสตราจารย์ที่สอนผมมานะครับเป็น ใน thesis ที่ผมทำ defense วิจัยจบออกมาเนี่ยผมก็มีความภูมิใจ อาจารย์ผมจบจาก อเมริกานะครับ ทั้งสองท่าน นะครับเป็นระดับศาสตราจารย์จาก คือจบ ปริญญาตรีในเมืองไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบจากมหาวิทยาลัยจบ ปริญญาโทท่านอาจารย์จบ เอ ไอ ที คนแล้วก็อาจารย์ก็ไปจบที่ แคลิฟอร์เนียอะไรผมจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ไปจบอเมริกาทั้งคู่มันจะเป็นนิวเจอร์ซีย์ หรือ เบิร์กลีย์อะไรผมไม่ทราบแต่ว่าท่านอาจารย์ผมเป็นโปรไฟล์ที่สุดยอดมากอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ที่รับทุนไปเรียนนะครับ พอ วันนี้ผมได้ฟังคลิปของคุณมอสลาวันวันที่อยู่อเมริกานะครับพานักศึกษาปริญญาเอกไปดูที่มหาลัยแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนีย University of California ที่อเมริกาไปดู มหาวิทยาลัยที่อันดับต้นๆของโลกที่อเมริกาก็ บอกเลยว่า นักเรียนที่ไปเรียนนั้นต้องเป็นคนที่เก่งมากๆในด้านภาษาอังกฤษนะครับคณิตศาสตร์ ซึ่ง หลักพวกนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน basic ในการที่จะก้าวไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราเอง มีจุดกำเนิดอยู่ตรงไหนเนี่ย เหมือนปลา เขาจะก้าวไป ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง สมมุติว่า ผมกำเนิดอยู่ที่ อยุธยาบ้านเกิดผมแล้วผมก็ต้องไปเรียนโรงเรียน ที่อยู่ในใกล้บ้านฝ่าผมจะขยับไปเรียนกรุงเทพเนี่ย ก็ใช้เวลา ทั้งชีวิตแล้วเรียนปริญญาตรีเนี่ยแต่ถ้าคนที่กำเนิดที่กรุงเทพเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็กำเนิดกรุงเทพมาเรียนในกรุงเทพแล้วก็โดดไปต่างประเทศเลยก็มีอันนั้นคือว่าจุดกำเนิดของเราอันนี้เราเองก็เรื่องของ บุญภาวาสนาเกิดแต่ว่าเรื่องของชีวิตจริงๆหลังจากจบมาแล้วเนี่ยก็คือการหาเงินครับการเรียนเนี่ยทุกอย่างมันจะ เสียเงินทั้งหมดนะครับการได้เงินมันน้อยมากอาจจะได้เงินจาก scholarship นิดหน่อยไม่ได้มากอะไรแต่มาถึงชีวิตจริงคือเรื่องของการทำงานเนี่ยแหละคือเลือกที่จะทำงานสายไหน เป็นเจ้านายตัวเองเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการแล้วแต่แต่ สิ่งที่มันกดดันที่สุดคือ การทำงานนี่แหละครับเพราะเราต้องเจอผู้คนที่หลากหลายคนบางคนเขาก็ไม่ได้จบสูงไม่ได้จบเด่นอะไรแต่เขามีความสามารถด้านวาทศิลป์กับเจ้านายหัวหน้า การที่จะมี เอ่อเส้นสายเนี่ยต้องใช้บารมีเพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยไม่ได้มีการศึกษามากแต่ว่าเขามีบารมีเนื่องจากเขาเป็นนักเลงเขาอาจจะมีผู้ที่ มีอิทธิพลมีเงินการมีเงินเนี่ยมันได้มาจากหลายสิ่งหลายอย่างไม่จำเป็นต้องมาจากความรู้ก็ได้มาจากการสามารถทำให้ คนหลายๆคนเนี่ยอยู่ใต้อำนาจเขาด้วยบารมีของเขาเขาอาจจะเป็นผู้ที่กำเนิดมาแล้วมี บารมีใครพูดเขาก็เกรงใจอะไรประมาณนี้อย่างเช่นเจ้าพ่อต่างๆซึ่งตรงนี้มันเป็นแหล่งกำเนิดของตัวของเขาเองนะครับ มนุษย์หลายๆท่านเนี่ยก็ มีภูมิกำเนิดที่ต่างกันบางคนอาจจะเป็นเพชรบางคนอาจจะเป็นหินเป็นกรวดแล้วก็ ว่ากันไป อันนี้ก็ที่ที่ได้ฟังต่างๆในเรื่องของการศึกษาไทย ผมบอกตรงว่า โอ้มันยากจริงในการเริ่มต้นในการทำงานเนี่ย แต่เมื่อเริ่มต้นในการทำงานแล้วคุณต้องฉายแสงฉายแววออกมาให้เต็มที่ นะครับ สำหรับผมในการทำงานเนี่ยจะทำยังไงให้คุณ สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการกำเนิดเป็นตัวคุณก่อนคุณต้องมีความกล้า คุณต้องมีความบ้า คุณต้องมี ความเป็นหัวหน้า คุณก็ต้อง ก้าว โดยใช้ความสามารถของคุณนะ ผมคิดว่าการทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะ ดีเนื่องจาก เขาไม่ต้องซีเรียสกับ เขาไม่ซีเรียสกับเรื่องของ connection คือเราไม่ใช่เด็กเส้นเราทำงานต่างประเทศเนี่ยทำงานนะครับเขาไม่สนใจแล้วคุณจะเป็นเด็กไทยหน้าตายังไงอย่างหน้าตาอย่างผมนะผมทำงานในเมืองไทยไม่รุ่งเลยเพราะว่าอะไรโหงวเฮ้งผมมาเป็นคนแบบนี้แต่ทำงานต่างประเทศเนี่ยเขาไม่สนใจหน้าตาของคุณจะเป็นแบบนี้ขอให้คุณ สามารถทำงานให้เขาได้โดยใช้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่สามารถทำให้งานมันจบภายใน สิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นการ ทำให้คน รวมพลังกัน ทำงาน เป้าหมายวางแผนร่วมกัน ครับ ต่างชาติเนี่ยทำงาน โดยที่ไม่ต้องสนใจเลยว่าเป็นเด็กใครเด็กใครครับมันครบวงจรนะคุณเจอแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าคุณต้องการ part ที่เรียนสูงบางครั้งเขาก็ทำ เรื่องนี้ให้คุณไม่ได้เพราะเขาไม่เคยลงมือทำเขาไม่เคย รับรู้แบบนี้แต่ผมเคยลงมือทำด้วยผมเองผมเรียนจบปริญญาโทแล้วผมก็ลงต่ำมาเพื่อที่จะให้ผมมีประสบการณ์ในการทำงาน อย่างแท้จริงแล้วผมก็ต้องดันตัวเองผมขึ้นใช้ทั้งความรู้ประสบการณ์บวกเกินไปเพื่อให้ผมแข็งแกร่งแล้วทำงานใน worldwide แล้วสามารถพูดคุยกับชาวต่างชาติได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติได้ครบเครื่องแบบนี้ผมถึง ถึงอยู่ได้นะครับทุกวันนี้ผมก็ภูมิใจที่ ได้มาถึงตรงนี้ ให้ทราบกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ